สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผม วันนี้ครับผมก็จะมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พร้อมกับแนะนำเหรียญกุมารทองพลายแก้วนะครับ ซึ่งปลุกเสกเดี่ยวครับ โดยหลวงพ่อเชื้อรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ ที่ชัยนาท ซึ่งหลวงพ่อท่านเนี่ยปลุกเสกเดี่ยวครับ หลวงพ่อเชื้อนะครับผมถือว่าเป็นเกจิสุดยอดอีกหนึ่งท่านนะครับของจังหวัดชัยนาทเลย ท่านเป็นพระดีครับที่ชาวบ้านนับถือแล้วก็เลื่อมใสท่านมากครับ ท่านเก่งทั้งอาคมและสายเวทนะครับ ถึงขนาดที่หลวงพ่อกวยท่านนะครับ บอกกับลูกศิษย์เสมอเลยครับว่าให้ไปหาเชื้อสิ เชื้อก็เก่งเหมือนกันนะครับ นี่เป็นคำพูดของหลวงพ่อกวยเวลาท่านจะบอกลูกศิษย์หรือคนใกล้ชิดของท่านนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนต้องบอกเลยนะครับว่าสมัยก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ย ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ความเจริญต่างๆเนี่ยก็คือยังไม่เท่ากับปัจจุบันนะครับ เหมือนที่เราเคยดูหนังกันเรื่องขวัญเรียมที่เป็นทุ่งนานะครับ พระเอกยังเลี้ยงควายมีเรื่องชกต่อยกันสมัยก่อนเป็นแบบนั้นครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเรื่องการเดินทางก็ลำบากนะครับ ต้องอาจจะต้องอาศัยทางเรือหรือว่าทางเกวียนนะครับ ตึกต่างๆก็ยังไม่เจริญเหมือนกับปัจจุบันที่เราได้พบเห็นกัน การเดินทางก็ยังไม่สะดวก แถมยังมีนักเลงหัวไม้แล้วก็ยังมีพวกโจรต่างๆก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเกจิต่างๆสมัยก่อนนะครับ เวลาที่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลหรือพระเครื่องนะครับ ส่วนใหญ่ท่านก็จะเน้นไปในเรื่องของแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันครับ แล้วก็เขาเรียกว่าหนังเหนียวนะครับ เพราะว่าต้องมาเป็นอันดับแรกๆเลยสำหรับผู้ชายสมัยปี สองพันห้าร้อย นะครับ หรือว่าสมัยก่อนนั้นก็จะเน้นกันเรื่องแบบนี้ทั้งหมด ปัจจุบันนะครับต้องยอมรับเลยว่าอะไรก็เปลี่ยนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ วัยรุ่นหรือเด็กเนี่ยก็อยากมีของดีของที่เป็นมงคลครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ทำมาหากิน การเดินทางก็การค้าการขายนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของเมตตา อยากให้ผู้ใหญ่ท่านรักท่านเอ็นดูนะครับ แล้วสงสารจะทำอะไรก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับ ปัจจุบันทุกคนอยากได้แบบนั้น อยากได้ที่พึ่งนะครับ อยากได้ตัวช่วยในการที่จะทำมาหากินนะครับต่างๆ เหรียญกุมารทองพลายแก้วนะครับ ของหลวงพ่อเชื้อเนี่ยนะครับ ท่านปลุกเสกเดี่ยว ท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงของเมืองชัยนาทนะครับ แล้วก็ เป็นพระเกจิที่หลวงพ่อกวยท่านมีการพูดถึงบ่อยๆ เหรียญกุมารทองพลายแก้วนี้ครับ เป็นของ เก่าแก่คู่กับวัดอัมพวันมานานแล้วครับ แล้วก็เป็นที่นับถือ กับหลายๆคนที่ไปที่วัดนะครับ ทุกคนเนี่ยนะครับเวลามีปัญหาก็จะไปบนบานเรื่องโชคลาภบ้างนะครับ ทำมาค้าขายหรือว่าคนหายหรือว่าของหายหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ อยากจะให้กุมาร ทองพลายแก้วเนี่ยได้ช่วย และผลที่ทุกคนได้รับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จครับ เกือบจะทุกราย และทำให้เป็นที่เล่าลือกันครับว่าเฮี้ยนนัก มีคนเล่ากันว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ ไปปรากฏในความฝัน บอกโชคบอกเขาเรียกว่าโชคลาภนะครับ จนเป็นที่โจทย์ขานกันไปทั่ว บางคนก็โชคดีนะครับ ไปซื้อหวยไปอะไรต่างๆนานาได้เงินได้ทอง กุมารทองพลายแก้วนี้นะครับ ก็คือจะแกะสลักจากไม้โพตายพายนะครับ หรือ ที่ยืนตายต้นนะครับ ที่ยืนต้นตายแบบนี้แหละครับ โดยฝีมือช่างแกะโบราณนะครับ และเชื่อกันว่า แกะพร้อมกับการสร้างโบสถ์วัดอัมพวันนี่แหละครับ ถ้าใครเคยไปที่ผมไม่เคยไปนะครับ ก็เอาข้อมูลมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟัง เผื่อว่าทุกคน จะเคยเจอเหรียญแบบนี้หรือว่ามีอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ทราบที่ไปที่มานะครับ วันนี้เราก็ถ้าใครมีแล้วเนี่ยถือว่า ถือว่าโชคดีครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ในพื้นที่หรือว่าอาจจะอยู่ตาม แผงพระบางทีพี่ๆที่อยู่แถวชัยนาทนะครับ ก็อาจจะไม่ทราบที่ไปที่มา ก็อาจจะมาวางให้ได้หลายคนได้ชมแล้วก็บูชาไป ซึ่งโบสถ์โบราณนะครับ ซึ่งมีอายุประมาณร้อยกว่าปีครับ แล้วกุมารทองพลายแก้วตนนี้นะครับ ก็เรียกว่ามีการตกทอดมาหลายอาจารย์นะครับ และครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ตกทอดมาอยู่กับหลวงปู่เลี่ยมนะครับ หลังจากหลวงปู่เลี่ยมท่านมรณภาพไปแล้วจึงตกมาอยู่กับพระอาจารย์นา กิตตินายโยนะครับ ปัจจุบันท่านก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่านก็ได้เรียนเกี่ยวกับ วิชาคาถาอาคมไสยเวทต่างๆ ตลอดจนโหราศาสตร์จาก หลวงพ่อเชื้อนี่แหละครับ แล้วกุมารทองพลายแก้วนี่แหละครับ ก็ได้สำแดง เรียกว่าอิทธิฤทธิ์ความอัศจรรย์ต่างๆนะครับ จนมีชื่อเสียงเขาเรียกว่าเล่าลือกันไปทั่วนะครับ จนเขาเรียกว่าญาติโยมหรือผู้คนเนี่ยหลั่งไหลไป บูชานะครับ ไปบนบานศาลกล่าว กันเยอะมาก แล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับ ท่านพระอาจารย์นาก็ได้มีการกำหนด งาน พิธีไหว้ครูขึ้นนะครับ ในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ ก็คือบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่เลื่อมใสศรัทธาในบารมีของพระอาจารย์นานะครับ แล้วก็ และโดยเฉพาะนะครับ ผู้คนที่เคยพบกับ PATIHARIY-ปาฏิหารย์ของกุมารทองพลายแก้วอะครับ มาแล้วเนี่ยก็จะพร้อมใจกันครับผมจัดสร้างเหรียญกุมารทองพลายแก้วขึ้นครับ แล้วก็สร้างขึ้น จำนวนไม่มากครับ ต้องถือว่าเป็นจำนวนจำกัดเลย อันนี้ผมไม่ทราบจำนวนนะครับ เพื่อที่จะแจกในงานพิธีไหว้ครูในครั้งนี้แหละครับ แล้วเหรียญของกุมารทองพลายแก้วเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำการปลุกเสกเดี่ยวนะครับ โดยหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับผมที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาท และท่านได้รับนิมนต์ให้มาประพรมน้ำมนต์นะครับ น้ำพระพุทธมนต์ในงานพิธีไหว้ครูครั้งนี้ด้วยครับ หมายกำหนดการในการจัดสร้างครั้งนี้นะครับ ก็คือวันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า เวลา เก้านาฬิกานะครับ ก็ทำพิธีไหว้ครูเวลา สิบ จุดสามศูนย์ น นะครับ ก็มีพระสงฆ์เก้ารูป แล้วก็มีการถวายภัตตาหารให้กับพระภิกษุสามเณรนะครับ แล้วก็ในช่วงเขาเรียกว่า สิบเก้านาฬิกาไปก็จะมีภาพยนตร์สมโภชปิดทอง แล้วก็ปิดทองพระ แล้วก็มีการปิดทองกุมารทองพลายแก้วนี่แหละครับ เหรียญกุมารทองพลายแก้วนี่นะครับ รุ่นมหาลาภเนี่ยนะครับ เป็นกระไหลทอง หลวงพ่อเชื้อเนี่ยนะครับ ท่านปลุกเสกเดี่ยวเพื่อแจกในงานพิธีไหว้ครูวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ผมบอกพี่ๆไปนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ประสบการณ์เนี่ยนะครับ เรื่องเด่นมากๆเลยคือจะเป็นเรื่องของโชคลาภค้าขายเมตตาเรียกลูกค้าอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ยังเป็นเหมือนพายกระซิบเตือนภัยคุ้มครองป้องกัน ผู้ที่บูชาด้วยนะครับ เพราะว่ากุมารเนี่ยจิตวิญญาณเขาเรียกผมขออนุญาตใช้คำว่าจิตวิญญาณของกุมารทองเนี่ยอยู่ที่วัดอัมพวันครับ แล้วก็ เหมือนกับหลวงพ่อเชื้อท่านก็ไปปลุกเสกเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีการเหมือนกับเวลาปลุกเสกก็ต้องเรียก เขาเรียกว่าผูกจิตต่างๆพวกนี้ครับ แล้วก็อธิษฐานจิต ไปที่เหรียญนะครับ เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสนะนำไปบูชา แล้วก็ให้กุมารทองเนี่ย ช่วยเหลือนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นบุญกุศลเวลาที่ไปช่วยเขาแล้วเขาผ่านพ้นนะครับ รอดปลอดภัยนะครับ มีเงินทองใช้แบบนี้ครับ เขาก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ กุมารทองที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปเกิด ก็จะได้รับผลบุญกุศลครั้งนี้ไปครับ หลวงพ่อเชื้อนะครับ ต้องขออนุญาตเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังอย่างนี้นะครับ ว่าท่านเองเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการศึกษา ทางด้านวิปัสสนานะครับ แล้วก็สายเวทเนี่ยจากหลวงพ่อคงนะครับ วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ นอกจากนั้นท่าน ยัง ธุดงค์ เพื่อแสวงหาความสงบไปในสถานที่ต่างๆ อีกหลายที่หลายแห่งนะครับ จนถึงประเทศลาว แล้วท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาทั้ง ภาคอีสานนะครับ ทั้งทางด้านไทยแล้วก็เวียงจันทร์ด้วย นะครับ เวลาที่ท่านไปธุดงค์เนี่ยทุก ที่เนี่ยเขาจะให้ความเลื่อมใส หลวงพ่อเชื้อมากนะครับ เพราะถือว่าท่านเป็นพระที่เก่ง มากๆอีกท่านหนึ่งนะครับ แล้ว ท่านเวลาไปเจอกับพระพระเกจิท่านอื่นเนี่ยท่านก็จะมีการแลกเปลี่ยนวิชากันด้วย นอกจากนั้นนะครับ หลวงพ่อเชื้อเนี่ยยังได้มาศึกษาวิชาอาคม กับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพด้วยนะครับ เจ้าตำรับมีดหมอและก็ งาแกะนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็ปัจจุบันก็มีการเช่าหาบูชากัน ระดับหนึ่งที่มีราคาสูงเหมือนกันนะครับ เพราะถือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครมีไว้บูชาก็จะเป็น สิริมงคลนะครับ จนมีเรื่องเล่าว่าขนาด มีดหมอของหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ นำไปหลอมเพื่อที่จะจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามีการบอกกล่าวอะไรกันก่อนหรือเปล่า นะครับ เวลาหลอมเนี่ยต้องใช้ไฟแรงแรงมากๆนะครับ พอ หลอมเข้าไปเนี่ยยังไงมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ไม่ละลายนะครับ วัตถุต่างๆที่มงคลอื่นๆเนี่ยที่หลอมลงไปในเตาเนี่ย ละลายหมดแล้วครับ ยกเว้นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมอย่างเดียว แล้วก็จะมีตะกรุดอีกอีกของเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นข่าว ผมพอดีจำไม่ได้นะครับ ก็เป็นที่กล่าวขานกันเลย แล้วก็ หลวงพ่อเชื้อนะครับ หลังจากที่ท่านเรียนเสร็จเรียบร้อยกับหลวงพ่อเดิมแล้วเนี่ย ท่านก็ได้มาจัดทำจัดสร้างมีดหมอเหมือนกันครับ ชื่อมีดศาสตร์เทพสัตตา นะครับ แล้วถือว่าเป็นมีดที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็หายาก แล้วท่านเองเนี่ยยังเป็นพระปฏิบัตินะครับ ที่ได้ชื่อว่ามีเมตตาสูงท่านหนึ่งครับ แล้วก็ต้องบอกว่าชาวบ้านบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยมีจริยวัตรที่น่าเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่งนะครับ เวลาใครไปมาเนี่ยก็จะพบเห็นท่านซึ่งมีเมตตากับคนที่ไปกราบไหว้นะครับ ไป พูดคุยเรื่องธรรมะ ท่านก็จะแนะนำช่วยเหลือนะครับ ให้เหมือนกับว่าเวลาไม่สบายใจท่านก็จะแนะนำทางออกให้ ผมเองอาจจะไม่ได้ลงประวัติของหลวงพ่อเชื้อทั้งหมดนะครับ เพราะอาจจะด้วยของเวลาก็คงจะไม่พอนะครับ ก็อาจจะนำเหรียญ ของ กุมารทองพลายแก้วเนี่ยมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รับชมก่อนนะครับ เผื่อว่าจะเคยผ่านตาหรือว่าอาจจะ ไปพบเจอที่ไหนนะครับ กุมารทองอาจจะดลจิตดลใจให้ทุกๆคนเนี่ยมาเป็นเจ้าของนะครับ เพื่อจะเช่าบูชาไป ไปไว้นะครับ เผื่อจะได้แบบว่าบอกหวยหรือว่า นำโชคนำลาภมาให้นะครับ หลวงพ่อคงนะครับ ท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับผมเมื่อท่านเนี่ยมรณภาพไปเนี่ยนะครับ พระมหาโชติเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าอาวาสแทน และหลวงพ่อเชื้อครับ ท่านก็ได้เป็นรองเจ้าอาวาสที่วัดใหม่นี่แหละครับ ต่อมาเมื่อพระ มหาโชติท่านได้ลาสิกขาบทนะครับ ไปเนี่ย ก็ทาง เขาเรียกว่าสาธุชนนะครับ ที่อยู่แถววัดนะครับ ที่วัดเนี่ยชาวบ้านก็ได้อาราธนาให้หลวงพ่อเชื้อเนี่ยนะครับผมขึ้นเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อมานะครับ หลวงพ่อเชื้อเนี่ยท่านเป็นพระที่มีพรหมวิหารปกครองพระลูกวัดนะครับ ด้วยความเขาเรียกว่าเมตตาเลยกรุณาดูแลกัน เหมือนกับสมัยก่อนนะครับ ก็จะอนุเคราะห์แล้วก็ดูแลชาวบ้านในการรักษาพยาบาลนะครับ ด้วยวิชาแพทย์แผนไทยนะครับ เพราะว่าพระธุดงค์นะครับ เวลาที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยหนึ่งเลยคือต้องต้องบอกเลยว่าพระที่จะธุดงค์ได้เนี่ยคนไทยจะนิยมพระธุดงค์มากๆ เนื่องจากว่าหนึ่งต้องเก่งเรื่องเขาเรียกว่าสายเวทนะครับสองต้องเก่งเรื่องยาสมุนไพรนะครับ แล้วพระเกจิสมัยก่อนเนี่ย คือท่านจะต้องแบบว่ามีทุกด้านนะครับ เวลาท่านจะไปป่า เพราะเวลาไปป่าบางทีเนี่ย ความอาถรรพ์ต่างๆ พื้นที่ต่างๆนะครับ ทั้งผี อะไรเขาเรียกผี ป่า นะครับ อะไรต่างๆเนี่ย คือมันไม่เหมือนสมัยสมัยนี้มองไปก็เป็นตึก เป็นล้านไปหมด มันไม่น่ากลัว แต่สมัยก่อนเวลาพระธุดงค์ท่านท่านไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย มันเงียบไปหมด มันแทบจะเป็นป่าเลย พอเย็นปุ๊บ ก็ต้องปักกลดนะครับ ก็ต้องมีการ อา อาราธนาต่างๆ ในการที่จะป้องกันภูตผีปีศาจที่จะมารบกวนท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาพยาบาลด้วยวิชาแพทย์แผนโบราณเนี่ยท่านได้เล่าเรียนมาครับ แม้ผู้ป่วยบางรายนะครับมาหาท่านที่วัดไม่ได้ ท่านเองเนี่ยก็จะ ไปให้การรักษาถึงที่บ้านนะครับ กลางวันกลางคืนนะครับ ตามคำบอกเล่าของเอ่อคนที่เขามีการบันทึกหรือว่าคนที่ใกล้ชิดนะครับ ก็จะมีการบอกกล่าวว่าท่านก็จะไปเพื่อที่จะไปรักษาให้เหมือนกับว่า ให้ทุกกายเนี่ยท่านจะช่วยได้ และท่านก็จะถ้าท่านช่วยรักษาได้ท่านจะช่วยเต็มที่นะครับ แล้วก็หากใครทุกข์ใจมาหาท่านอย่างที่ผมบอก ท่านก็จะใช้ธรรมะเนี่ยนะครับในการรักษาจิตใจ ท่านเป็นพระที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยมีเมตตากรุณามากครับ จนเป็นที่รักและนับถือของเรียกว่าชาวบ้านในพื้นที่เลยก็ว่าได้นะครับ หลวงพ่อเชื้อนะครับ สมัยก่อนเนี่ยท่านมีชื่อเสียงมากนะครับ ในจังหวัดชัยนาทท่านหนึ่ง มีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับ แล้วก็มาหาท่านนะครับ เพื่อให้ท่านช่วยนะครับ ช่วยเสริมมงคลช่วยอะไรต่างๆ มีนิตยสารครับ ในยุคนั้นเนี่ยมีการลงเรื่องราวของท่านเนี่ยมากมาย บางท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อของหลวงพ่อเชื้อนะครับ บางท่านเนี่ยรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่เคยได้ยิน เนื่องจากว่าหลวงพ่อเชื้อนะครับเป็นหนึ่งเลย หลวงพ่อเชื้อแล้วก็กรรมการวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ คือท่านจะหลวงพ่อเชื้อเนี่ยแหละครับ จะชอบทำและแจกออกให้เหมือนกับทำบุญเฉพาะตามวัตถุประสงค์ต่างๆ ในโอกาสต่างๆของวัดเท่านั้นเองนะครับสำหรับวัตถุมงคล ท่านจะไม่เคยมีการอนุญาตให้กับดำเนินการจัดสร้างในเขาเรียกว่าในเชิงที่แบบว่ากลุ่มเซียนพระเอาไปในเชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับ ท่านจะไม่อนุญาตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระหลายรุ่นนะครับยังมีการต่อโค้ดและคล้ายๆกับว่าไม่มีประวัติที่ว่าทางวัดเนี่ยจะให้มีการทำเสริมขึ้นมา อันนี้หลวงพ่อกับกรรมการวัดเนี่ยจะไม่จะจะเรียกว่าเคร่งครัดในเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้วันหนึ่งที่หลวงพ่อเชื้อท่านมีการมรณภาพไปเนี่ยนะครับ คือความโด่งดังของท่านเนี่ยก็เลยสมัยนั้นท่านท่านดังนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยชื่อเสียงของท่านเนี่ยก็เหมือนกับว่าบางทีมันก็จะเลือนลางไปนะครับ ตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าใครที่อยู่แถววัดนะครับ ใครที่รู้จักเรื่องราวของท่านเนี่ยจะทราบดีว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเชื้อเนี่ยนะครับ ถ้าใครมีเก็บไว้เนี่ยถือว่ามันมันเปลี่ยนไปด้วยพุทธคุณครับ ราคาไม่สูงอย่างที่ผมบอกครับว่าเมื่อเทียบกับมวลสารต่างๆนะครับ แล้วก็ที่หลวงพ่อท่านนำมาจัดสร้างเป็นพระเครื่องนะครับ พระสมเด็จเนี่ยนะครับ ก็คือมวลสารเยอะมาก และมีประสบการณ์มาก และด้วยความที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ได้เยอะเหมือนกับปัจจุบันที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นนะครับ เวลาจัดสร้างทีออกมาเนี่ยโอ้โหแบบเขาเรียกว่าเป็นลังๆเป็นกล่องๆเลยนะครับ แต่ท่านเองเนี่ยจะจัดสร้างเฉพาะช่วงโอกาสสำคัญสำคัญของวัดท่านเองนะครับ แล้วท่านก็จะมีความตั้งเขาเรียกว่าความตั้งใจในการที่จะจะเขาเรียกว่าปลุกเสกเพื่อที่จะให้วัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่เลื่อมใสคนที่มาทำบุญที่วัดเนี่ยนำกลับไปบูชาที่กับตัวเองที่บ้านเนี่ยแล้วสามารถที่จะประสบถึง สิ่งดีๆครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพัน เรื่องเมตตาเรื่องค้าขาย ถือว่าเป็นสุดยอดของวัตถุมงคลครับ แล้วก็พระเกจิสมัยเก่าๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ทุกคนครับว่า คาถาอาคมต่างๆที่ท่านได้ร่ำเรียนมาเนี่ยท่านเรียนจากอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นครับ พอท่านร่ำเรียนมาเนี่ยเหมือนกับผมขออนุญาตใช้คำว่าบางที พระหนุ่มๆเนี่ยบางทีจะร้อนวิชา ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ร้อนวิชาอย่างหลวงพ่อกวยเนี่ยผมขออนุญาตพูดเลยว่ามีเหมือนเหมือนกับมีคนเขาบันทึกไว้ว่า ตอนนั้น สองพันห้าร้อย เนี่ย คือหลวงพ่อกวยท่านมีการเรียนวิชามาเยอะนะครับ ท่านก็จะแบบทำมีท่านจะเขาเรียกว่าสักยันต์ก่อนอันดับแรก แล้วหลังจากนั้นท่านถึงมาทำเป็นพระเครื่องนะครับ หรือเครื่องราง แล้วก็ได้รับความนิยม เพราะว่าหลายคนนำไปบูชาแล้ว เกิดประสบการณ์มากมายครับ จน อย่างที่ผมบอกว่าหลวงพ่อกวยท่านนะครับ ยังบอกกับลูกศิษย์เลยนะครับ ว่าให้ไปหาท่านเชื้อนะครับ เพราะว่า เก่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ คือเรียกว่า ท่านทั้งสอง พระเกจิเนี่ยนะครับ เป็นสหธรรมมิตรกันนะครับ ใกล้ชิดกัน หลวงพ่อกวยกับหลวงพ่อเชื้อนะครับ มีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าทั้ง ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ ได้ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ และมีพระบางรุ่นด้วยนะครับ ที่หลวงพ่อเชื้อเนี่ยท่านได้มีการนิมนต์หลวงพ่อกวยเนี่ยมาร่วมปลุกเสกด้วย และยังมีพระอยู่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่หลวงพ่อเชื้อเนี่ยท่าน ตั้งใจที่จะทำมากๆเลยนะครับ ที่มีการลงบันทึกเอาไว้ก็คือพระสมเด็จบิน พระรุ่นนี้นะครับสร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบ หลวงพ่อเชื้อนะครับ ท่านตั้งใจที่จะสร้างพระรุ่นนี้มากนะครับ มีมวลสารหลากหลายชนิดครับ แล้วก็ท่านมีการโขกตำนะครับ ผสมเนื้อเนี่ยด้วยมือของท่านเองนะครับ พระบางองค์เนี่ยนะครับ จะมีแร่อุกกาบาตนะครับ ผสมอยู่ด้วย แล้วก็มวลสารในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับ เป็น รุ่นแรกของท่านครับ แล้วก็ผงวิเศษต่างๆ ท่านสามารถที่จะเขียนแล้วก็ลบนะครับ แล้วก็ผงอย่างอื่นที่มีการสะสมมาในระหว่างที่ท่านธุดงค์นะครับ หรือว่าอาจารย์ของท่านมีการมอบให้กับท่าน หลังจากท่านมีการผสมแกะพิมพ์นะครับ พระออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลวงพ่อเชื้อท่านก็จะนำทั้งหมดเนี่ยไปปลุกเสกในในโบสถ์นะครับ แล้วก็ จะมีลูกศิษย์ของท่านหนึ่ง หนึ่งคนนะครับ ชื่อนายเอียงนะครับ ก็จะสั่งให้ปิดประตูโบสถ์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อนุญาตให้ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยอยู่ร่วมในพิธีปลุกเสกด้วย ความอัศจรรย์นะครับ ก็ นายเอียงเนี่ยก็เอามาเปิดเผยให้นะครับ ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ก็ในการปลุกเสกเนี่ย หลวงพ่อเชื้อท่านก็จะนั่งสมาธิปลุกเสก ขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่นั้นนะครับ ปรากฏว่าพระสมเด็จบินเนี่ยนะครับ ที่วางอยู่ในถาดนะครับ ก็จะมีการลอยขึ้นมาทีละองค์สององค์นะครับลอยขึ้นมา พระองค์ไหนที่ลอยขึ้นแล้วตกลงมาในถาดนะครับ หลวงพ่อเชื้อท่านก็จะบอกว่าองค์เนี้ยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าองค์ไหนที่ ลอยแล้วไม่ตกในถาดนะครับ หรือไม่ลอยเนี่ยท่านก็จะเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะนำมาปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้วก็ ตามกาลเวลาครับก็จะมีแตกหักไปบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่หลวงพ่อเชื้อเนี่ยท่านมีความพิถีพิถันในการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่การหามวลสารนะครับ ออของดีต่างๆ พระผงต่างๆ ที่หลวงพ่อเชื้อท่านลบเองนะครับ เขียนเองรวมถึงผงของครูบาอาจารย์ที่ที่ผมบอกทุกคนไปนะครับ แล้วก็มีมวลสารอาถรรพ์ต่างๆ อีกมากมาย ผ่านการปลุกเสก แล้วจึงนำมาจัดสร้าง วัตถุมงคลพระสมเด็จของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อ คราวหน้าผมจะนำพระสมเด็จเนี่ยมาให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุญาตขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นเจ้าของเหรียญด้วยนะครับ ขออนุญาตนำภาพมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆข้อความนะครับ ทุกๆเนื้อหาที่นำมาพูดคุยกับ ที่ติดตามกันนะครับ ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามพูดคุยกันนะครับ มีการแนะนำต่างๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทุกครั้งเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็สวัสดีครับบางทีมีเสียงหน่อยนะรถ เสียงดังมากเลยครับ สวัสดีครับ